แค่เดียวข้อยก็ฮ้องอยู่จั่งซี้แหละ
ครับผมสำหรับสื่อชิ้นนี้นะครับ ก็จะเป็นวงล้อนะครับ พร้อม ตัวหนีบนะครับ นะครับ เรื่องของพืชใบเลี้ยงเดี่ยวแล้วก็ใบเลี้ยงคู่นะครับผมซึ่งก็จะเป็น ลักษณะนะครับของพืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะครับ ก็เป็นเกมการศึกษาชนิดหนึ่งนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยนะครับ แผ่นวงล้อนะครับ แผ่นวงล้อที่ให้นิยามไว้นะครับ แล้วก็ บัตรรูปภาพนะครับที่เป็นตัวหนีบนะครับผมก็วิธีการก็คือตัดแผ่นวงล้อนำมาติดใส่ฟิวเจอร์บอร์ดนะครับผมจากนั้นเราก็ตัดตามวงล้อนี้นะครับผมก็จะเป็นลักษณะ กลมๆแบบนี้นะครับผม เป็นลักษณะกลมๆแบบนี้ นะครับ นี่คือส่วนในส่วนของแผ่นวงล้อนะครับผมแล้วก็ในส่วนของบัตรภาพนะครับ เมื่อเราปริ้นเสร็จนะครับ เราก็นำมาเคลือบแข็ง นะครับ เคลือบแข็งเคลือบแข็งนะครับผมหรือจะเคลือบสติกเกอร์ก็ได้นะครับ จากนั้นเราก็หาไม้หนีบมานะครับผมหาไม้หนีบมานะครับไม้หนีบ เราก็นำกาวร้อนนะครับผมกาวแท่งนะครับผม อ่านะครับกาวแท่ง บีบลงไปนะครับ บีบลงไปที่ไม้หนีบของเรานะครับ จากนั้น เราก็นำบัตรภาพนะครับ บัตรภาพติด ติดเข้าไปเลยนะครับ ติดเข้าไปเลยก็จัดระยะให้อยู่ประมาณกึ่งกลางของรูปนะครับผม อ่ากึ่งกลางของรูปนะครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมก็จะได้ตัวหนีบนะครับหรือบัตรภาพบัตรคำบัตรรูปภาพนะครับ ผมลักษณะประมาณนี้นะครับนำมาใส่ในวงล้อก็จะเป็นเกมการศึกษา หนีบเข้าหนีบออกลักษณะนี้ ครับผม